Alors là, je mets du concealer avec du fond de teint. J'ai déjà mis la crème avant de partir.
คนมันบ่มีเวลาเนาะ มันก็มาเขียนหน้าเขียนตา มันอยู่เทิงรถไฟเนาะพี่น้อง
ทำสวย
มันทำสวย
แต่งหน้าสวย
แต่งหน้ามึงจะไปไหน
ไปหาคนไม่รู้จัก
<laughs>
<laughs> ไม่กันไปกินกับคนไม่รู้จัก แล้วก็
ไปกิน
ไปให้ของขวัญ
ไปกินคนเหรอ
อ๋อคนคน
คน
คน
ขน
ใช่
ดูการแต่งหน้าของ
อีสวยงาม
น้องพิมพ์ เพื่อที่จะปกปิดความขี้เหร่
ใส่คอนซีลเลอร์
ใส่คอนซีลเลอร์ แต่ว่าไม่ใช่ซิลิโคนนะ
เป็น
อันนี้ก่อนแต่งนะคะพี่น้อง
ปัดมาครัด
โอ้ยเห็นสิ
<laughs>
เออ เห็นไม่เห็นพี่น้อง
ปัดแมคกรัด
อ๋อ Max Factor
Skin Fetish
เออ เอาเร็วๆ
avec le light medium 14.
เขาจะอธิบายการแต่งหน้าใส่คอนซีลเลอร์
Ouais, parce que
การทาหน้าจะต้องทำตาเหลือกด้วยนะคะ
ตรงนี้มันเหนื่อยเนาะ
ตรงนี้มันเหนื่อยเขาบอกตรงนี้มัน fatigué มันก็เลยต้องปกปิดริ้วรอยเนาะ เอาใส่ตรงหูดังด้วยนะคะ
<laughs> แล้วก็มันจะสวย
พอออกมาแล้วก็จะสวยเขาบอก ตอนนี้เราก็นั่งดูเขาแต่งหน้าไปก่อน
แล้วก็มีวิว
แล้วก็มีวิวสวยๆของ
ของสวิตเซอร์แลนด์
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
สวยไหมคุณนะแต่เป็นวิวไม่สวยหรอก
มาดูคนแต่งหน้าต่อนะคะพี่น้อง
อ๋ออันนี้สวยกว่า
เออ อันนี้สวยกว่า โอ้ยอีฮาหย่องเจ้าของ
<laughs> Bah ouais, hein.
ได้รับการอนุญาตแล้วนะคะว่าสามารถเอาลงใน YouTube ได้
Ok.
นี่คือการแต่งหน้าสำหรับการเดินทาง
Après.
เครื่องแต่งหน้าของเขามีอะไรบ้าง เราไม่ต้องไปสนใจ
อันนี้ blush
brush on สิตู้ไม่ใส่ทั้งหมดเลยเหรอ
อ๋อไม่เลยไม่ชอบเยอะ
อ๋อ ไม่ใส่เยอะ ใส่แค่ตรงที่มันขี้เหร่เนาะ ปกปิดริ้วรอย ปัดปัดปัดแต่งแต่งแต่งจุบจุบจุบเข้าไปนะคะ โอ้ เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้ว โอ้ย มันบัง ใส่แดงหลายมันสิเป็นดากลิง
Attends.
น้อง น้องเป็นลูกครึ่งหรือลูก
เป็นนิดหน่อย
เป็นอะไรนิดหน่อย
เป็น
เป็นอีขี้กาก
Non.
น้องเป็นคนชาติอะไรคะ
Ouais, j'ai un peu trop mis là.
โอ้ยหกแห้งหลายมันสิเลิน ภาษาอีสานเวลาคำว่าเลินก็คือถลอกนะคะพี่น้อง บอกมันว่ามึงอย่าหกแห้งหลายมันสิเลิน มันจะถลอกนะจ๊ะหนู
Voilà. Après.
ยำหมากยำฝรั่งไปพอ
Après.
Après แปลว่าตอนหลัง
Après, on va mettre.
อันนี้คือกระเป๋าเน่าๆของมันแล้วมีอะไรมั่ง
<laughs>
เน่า เน่ามากพี่น้อง
<laughs>
เน่าจังเลย
Ça, c'est
ถุงกุ้ง
Bronzer.
อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
หอมช็อกโกแลต
หอมช็อกโกแลตว่าซั่นโอ้ยฟ้าวเฮ็ดคลิปมันสิยาว
Bah oui, ça prend 20 minutes, hein.
โอ้ย Trop long, personne après personne
Si tout le monde regarde.
Non, non. Moi, je veux même live maintenant, mais bon. อันนี้แต่งหน้าอยู่เทิงรถไฟเด้อพี่น้อง คนก็แนมผู้บ่าวก็แนมแต่ว่าเธอบ่ได้สนใจ เธอก็ทาคางของเธอเนาะ คางเธอมันเป็นสองชั้นเนาะ บาดนี้ถอดเสื้อออกแล้วเพราะว่ามันสิไปเปลี่ยนเสื้อเนาะพี่น้อง โอ้ยใจมันมึงคัก ถอดเสื้อออกแขนหนึ่ง เพราะว่ายามนั้นก็สิซุบใส่ใหม่มันก็หนาวอยู่เด้พี่น้อง เธอก็หย่ำหมากฝรั่งไปนำบ่มีมารยาทเลยหย่ำหมากฝรั่ง อันนี้คือสไตล์การแต่งหน้าของคนสวย
น้องพิมพ์คนสวย
ของน้องพิมพ์คนสวย
มีทำงาน <laughs> คนมีทำงาน
ทาแล้วก็สิไปกินข้าวว่าซั่นเธอว่าถามว่าไปกินกับไผเธอว่าไปกินกับคนว่าซั่นคนไม่รู้จัก
คนไม่รู้จัก
บ่รู้จักจั่งใดมีแต่พี่น้อง แต่ว่าบ่เคยพ้อกันจักเทื่อก็มีเด้พี่น้อง
ไม่รู้ Ouais, ça c'est vrai.
เดี๋ยวสิไปพ้อสิเอามันไป
Das ist richtige.
แนะนำพี่น้องป้องปาย ลูกพี่ลูกน้อง ลูกแม่ป้าพ่อลุงสิมาโฮมกันมื้อนี้กำลังสิเดินทาง แต่ว่ามื้อเช้านี้เธอตื่นขึ้นมาแบบลักษณะ
ไม่ชอบตื่น
งัวเงียตื่นสวย แต่ว่าเธอบ่สวย
ไม่ชอบตื่นสวย ไม่สวย
เธอก็เลยมาแต่งหน้าอยู่เทิงรถไฟ ก็เลยเอาเทคนิคการแต่งหน้าบนรถไฟมาให้พี่น้องชมเนาะพี่น้อง
Ouais, exact.
ว่าไม่จำเป็นต้องแต่งหน้ากระจกก็ได้เนาะ แต่งอยู่เทิงรถไฟบ่ได้แยงแว่นเด้พี่น้อง เธอก็ทาไปนำ
Bah ouais.
ซอกนำหลืบของเธอนี่ล่ะโอ้ยเห็นแต่นม เขาทาหน่อยเดียวเขาก็งามเดะเพราะว่าเขางามเนาะ เขาลูกทองเนาะพี่น้อง ทาหลายๆมันสิแดงโพดอีห่ามึง ให้มันเป็น natural ธรรมชาติ ทาเท่านี้ก็งามแล้วพี่น้อง
Après ça,
แต่ว่าบ่อนหั้นมันเป็นขาวๆคิ้ว
highlight.
อ๋อสิใส่ไฮไลต์ว่าซั้นพี่น้อง
C'est pas beaucoup parce que ça, il fait beaucoup, regarde.
ใส่ให้มันเป็นเงาซั่นบ่
Ouais.
มาเฮียนการแต่งหน้าให้เทิงรถไฟนำเธอ
Regarde, vraiment.
แตะนิดเดียวเด้อซั่นเธอว่า กะต้อยไปแลดไปนำหน้าผาก นำซอก นำหลืบ นำฮิมแก้ม นำคางเหลี่ยมเนาะพี่น้อง ทาถูทาถู
Et un peu eyeshadow.
ตลับเดียวนี่ทาได้เบิดซุหม่องซุบ่อนพี่น้อง
Voilà.
บ่ทันแล้วเด้ ยังอีกอยู่
Bah ouais.
บ่ทันแล้วเด้ แต่ว่างามแล้วนะ ขนาดบ่ทันแล้วเด้พี่น้อง
Après. Wo bist du?
กระเป๋าเน่าๆ
Voilà.
Prochain arrêt, Yverdon-les-Bains.
Et maintenant, ça c'est pour le lipstick. Mais je vais... Oula. Mais je vais utiliser ici.
โอ้ย รถยอกรถทั่งมันสิทั่งตามึงแล้ว ความสามารถพิเศษคัก เฮ็ดบ่ได้ดอก มันสิทั่งตาแตก
Voilà.
แล้วล่ะ
<laughs> Je rigole. Non. Parce qu'après,
อ๋อ สิเอาอันนี้แลดอีก พี่น้องอยากเห็นปากมันบ่ มันบ่อ้าปากแหม ปกติคนทาตาทาปาก อ้าปากบักกว้าง อันนี้มันบ่อ้า มันเม้มเข้า แลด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 ไปแบบนี้พี่น้อง อยากไล่เด็กน้อยโต๊ะนั่นมันเสียงดัง เป็นตาซังคักว่ะ โอ้ย แล้วเถาะ ยามใดสิแล้ว เจ็บแขน
Encore un petit peu, hein.